กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวินเทจ Hit Song ครับคุณส้ม
ค่ะ
นะฮะข้อสุดท้ายนะคุณส้มนะ เมืองสยามเนี่ยบริโภคข้าวและนับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกับคนจีน
อืมค่ะ
ชาวจีนบางส่วนมีบรรพบุรุษที่เคยอยู่มาก่อนในสยามนะ ตลอดจนดินฟ้าอากาศที่ไม่แตกต่างจากจีนภาคใต้มากนัก จึงเอื้อต่อการตัดสินใจที่จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ชาวจีนจึงพากันอพยพเข้ามาเป็นระลอกใหญ่ในระยะสั้น ส่วนมากเนี่ยหลั่งไหลเข้ามายังเมืองบางกอก นะ บางกอกนี่จังหวัดอะไร
กรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพนะ
ค่ะ
เพราะเป็นท่าเรือเมล์สายหลักจากจีน อีกทั้งบางกอกเนี่ยยังกำลังขาดแคลนแรงงานอย่างหนักนะเป็นศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่ของประเทศมีการสร้างถนนขุดคลองและก็ก่อสร้างสถานที่ต่างๆ ตามพระบรมราโชบายใหม่ของรัชกาลที่
อืมค่ะ
4คุณดูเจ้าสัวปัจจุบันนี้ดิก็มาอย่างนี้
ค่ะ
มาจากอย่างนี้แต่ถูทุกวันนี้แบบ นะแบกข้าวสารมาก่อนมั้ง
อ่าค่ะ
เก็บตังค์ยังไงอ่ะเปิดกิจการได้นะอยู่ที่อันนี้มันอยู่ที่ความคิดนะ
ใช่ค่ะ
ต่อให้ เรามีงานดีๆมีเงินเดือนได้เยอะแต่ถ้ามันไม่มีความคิดอ่ะไม่รู้จะทำอะไรไม่กล้าที่จะลองไม่กล้าที่จะเสี่ยงอ่ะ
ค่ะ
ชีวิตก็อยู่กับที่นะอันนี้พูดถึงตัวเองนะพูดถึงตัวผมเองเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่กล้าเอ้ยคิดจะทำหือไม่กล้า
อืม
คิดจะทำเฮ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊งอ่ะอะไรเงี้ยกลัว
อ๋อ
นะบางคนเนี่ยคุณส้มผมเพิ่งฟังมาผ่านๆเมื่อคืน เป็นคนจีนนี่แหละจากไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วจากประเทศจีนเลยคือโล้สำเภามาเลย
อืมค่ะ
เป็นมาถึงประเทศไทยเนี่ยไปอยู่กับญาติก่อน นะแล้วก็หางานทำ
อืม
ได้งานเป็นช่างเย็บรองเท้า
อ๋อค่ะ
คุณส้ม เสร็จปุ๊บมีวันหนึ่งใครก็ไม่รู้เอาลูกบอลมาให้เขาเย็บเอาลูกบอลเนี่ยลูกบอลที่เตะอะ
อ่า
เอามาให้ซ่อม เขาก็ไม่เป็นหรอกแต่เขาก็ลองซ่อมดู
อ๋อค่ะ
ก็ทำไปทำมาเอ้าปรากฏว่าลูกบอลเฮ้ยซ่อมได้ว่ะกลับมาเตะได้เหมือนเดิม
อ่า
เขาก็เลย get idea ว่าเฮ้ยถ้าเขาซ่อมได้เนี่ยเขาลองเย็บลูกบอลขายดีกว่า
อืมค่ะ
เขาก็เลยไปยืมตังค์พวกเพื่อนๆที่รู้จักกันนะยืมมาได้ 1,000 บาทหรือ 1,500 บาทหรือจำไม่ได้ละ ซื้ออุปกรณ์มาผลิตลูกบอล
ค่ะ
แต่เขาก็คิดว่าเอ๊ะเขาไม่ได้เจ้าดังเพราะว่าสมัยก่อนเมืองไทยยังต้องสั่งลูกบอลจากต่างประเทศมาขายอยู่นะ
ใช่
ยังไม่มีลูกบอลเป็นของตัวเอง รู้เหรอครับรู้เรื่องนี้เหรอ
ไม่รู้หรอกค่ะ
อ๋อเห็นบอกใช่ค่ะ <laughs> หยอกหยอก
<chuckles>
<laughs> เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เขาก็เอ๊ะแล้วจะทำยังไงให้มันขายได้เพราะว่ามันคือยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะนึกออกไหม
อืม
เขาก็เลยไปฝาก ตามห้างตามอะไรขาย ไปวางขายก่อน จากผลิตได้วันละลูกสองลูกก็ขายได้ พอมีทุนมีกำไรกลับเข้ามาเนี่ยก็ซื้อเริ่มซื้อเริ่มขยาย งานของตัวเองเยอะขึ้นจ้างลูกจ้างนู่นนี่นั้นจนเปิดโรงงานทุกวันนี้เป็นอะไรรู้ไหมฮะ
ไม่ทราบอะค่ะ
เป็นเจ้าของ FBT รู้จัก FBT ไหม
อ่าค่ะรู้จักค่ะ
ห้าง FBT
อ๋อค่ะค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะอ๋อ
<chuckles> ได้ยินแต่ชื่อแต่จำทิศทางไม่ได้
ยี่ห้อเสื้อผ้าทุกวันนี้นะ FVT นะฟุตบอลไทย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ห้างที่หัวหมากนี่เจ้าของ FVT
อืม
อันนี้ผมเพิ่งฟังมาเมื่อคืนกันเลยเล่าสู่กันฟังนะจากช่างเย็บรองเท้านะ
ค่ะ
แล้วก็มาทำลูกบอลขายก่อนจนทุกวันนี้เป็นไงฮะตึก ใหญ่โตมโหฬารมีทุกยี่ห้อเลยอยู่ในตึกอ่ะ ผมจะไปซื้อรองเท้าผมก็ต้องไปที่เนี่ย เพราะมันมีส่วนลดเยอะ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นแนวคิดให้ฟังจากเนี่ย จากเรื่องนี่แหละที่คนจีนเนี่ยโล้สำเภามาเนี่ย นะ อย่างที่บอกเนี่ยอย่างที่เมื่อวานที่เราคุยกันเรื่องของคนไทยอ่ะ
ค่ะ
ประเทศอุดมสมบูรณ์ นะเรื่องของเนี่ยเรื่องของการ ค้าขายเรื่องของอะไรเงี้ยไม่คิดกันไม่ค่อยออกอย่างบ้านผมเนี่ยไม่มีใครค้าขายเลยนะคุณส้ม
ค่ะ
จริง เนี่ยคนนั่งคุยกับคุณส้มอยู่เนี่ยผมปล่อยมือถือไปเครื่องหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
มีคนจะซื้อขายไม่เป็นไง
อ๋อ
ไม่รู้จะขาย <laughs> ยังไงตลกมากเลยจริงๆ
เออค่ะ ค่ะ
ขายไม่เป็น งงเหมือนกันนะ ส่วนมากไทยแท้ก็เนี่ยแหละรับราชการนะ
ใช่ค่ะ
กับทำงานแบบรับจ้างหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างที่เราเห็นกันไม่ค่อยเป็นพ่อค้าเป็นอะไรอาจจะมีแหละแต่ผมก็ ถ้าตัวส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็น
ใช่
อ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ ใน วันเวลาต่อไปแล้วกัน
ค่ะ
ตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ